โอ้ยอยากเล่นสงกรานต์โอ้ยอยู่แต่บ้านไม่ได้ออกไปไหนเลยอ่ะ Jason รู้สึกหงุดหงิดมากๆ Jason อยากเล่นสงกรานต์นี่อะตัวก็เลยเปียกแฉะอย่างนี้เลยไหนพวกมันอยู่ไหนนะใจไอพวกเล่นสงกรานต์แกใช่ไหมนี่ไงเปิดมากด ulti เลยไม่โดนด้วยไปไหนเชนเนี่ยยิงเหรออ้าวเรียบร้อยแล้วเบิดคามือลาก่อนตายดิอ่ะอืมอืมต่อยเลยนี่ไงข้อหาไม่ชวนด้วยอยากเล่นสงกรานต์ไม่ชวนมาเล่นด้วยเลยแล้วอะไรดูเซกาทำอะไรเนี่ยตบหนูแทนโอ้ยโดนอีกคนยิงโอ้ยโกรธอ้ายเกี้ยวกาดเฮ้ยดูเซกาดเมื่อกี้แกทำอะไรอ่ะฉีดน้ำให้เพื่อนเหรอนี่ไงตีทิ้งเลยทำไมดาบนายเอ้ยไม่ใช่ปืนฉีดน้ำนายเป็นเวทอย่างนั้นนะมันนี่สิอ่ะทำไมชวนเล่นสงกรานต์ไม่ชวนเล่นด้วยวะนี่ไงคนเขาอยากเล่นสงกรานต์ด้วยจะหนีไปไหนวันนี้เห็นไหมเนี่ยมันเหงาขนาดไหนต้องเอาน้ำมาราดใส่ตัวเองเลยดิต่อยต่อยต่อยสั่งสอนเลยอืมตายไปไอ้นูบไปไหนนูบเมื่อวานแกไปเล่นสงกรานต์ไม่ชวนฉันใช่ไหมเอากินเหรอกินโอ้โหฟันไม่โดนแป๊บไปไหนไปไหนนี่ไงเจอ Jason ร่างสงกรานต์ไปหน่อย Jason ร่างสงกรานต์เวลเจ็ดห้าจะไปไหนนูบเอากินตอนนี้ไม่น่าทันลาก่อนนี่ต่อยต่อยตีอะเยี่ยมอืมลาก่อนเฮ้ยเมื่อกี้เห็นมีอยู่สองข้างบนมีอยู่สองคนใช่ไหมข้างบนมีอยู่สองคนกำลังเล่นสงกรานต์กันอยู่เล่นสงกรานต์กันอยู่ใช่ไหมโอ้โหสงกรานต์สงสงกรานต์เวอร์ชันไหนเนี่ยตัวนิ่งมากเลยเอาโอ้ยโดนยิงอีกแล้วอ้าโอ้ยโดนซ้ำโอ้ยอ้าวนายกลับมาแล้วเหรอกลับมาแล้วเหรองั้นมาเล่นสงกรานต์กัน Jason อยากเล่นด้วย Jason อยากเล่นด้วยอืมมามาเล่นกันเถอะโอ้ไม่โดนเอ้ยไอ้ไงอืมต่อยต่อยอืม เหยียบแม่มนี่ไงสงกรานต์บ้าน Jason ก็เล่นอย่างนี้แหละแล้วไปไหนอะเชนจะหนีไปไหนอะฮะก่อนหน้านี้เห็นชวนเล่นสงกรานต์แล้วไม่ไปด้วยเหรอเห็นล่าสุดจับฉันกดน้ำใช่ไหมจับกดน้ำเหรอเฮ้ยนี่ลำเอาไม่โดนเฉยเลย skill นี้ใช้วืดตลอดสายนี่อะตีโดนแล้วจะไปไหนเชนก่อนหน้านี้แกใช่ไหมที่เป็นคนทำฉันตกจับกดน้ำอะรู้ไหมว่าอยู่ใต้น้ำมันน่าเบื่อขนาดไหนเนี่ยเห็นไหมตัวเปียกเลยเนี่ยตัวเปียกไม่พอกดน้ำกัดเป็นกดด้วยอ่ะเนี่ยเห็นเห็นกระดูกข้างหลังเลยเหยียบทิ้งอ่าเรียบร้อยเหลือเชเลสกี้เชเลสกี้จะไปไหนไปไหนก่อนหน้านี้ชวนเล่นสงกรานต์แล้วไม่ไปด้วยเออชวนคนไหนก็ไม่ไปสักคนน่ะเหงานะเนี่ยรู้ตัวเป้าเหงานะเนี่ยไปไหนจะถือไม้ไหมจะถือไม้ฟาดไหมฮะให้เลือกระหว่างเล่นปืนฉีดน้ำกับไม้จะเล่นอะไรนี่กดล่างนี้วิ่งไล่ไปก่อนไปไหนเชเลสกี้แกหนีไม่พ้นแล้วแกหนีไม่พ้นแล้วว้าโดนตีไม่เอ้ยเกี่ยวกาด เฮ้ยเชเลสกี้จะไปไหนมาไหน มาไหนชวนเล่นสงกรานต์ทำไมไม่เล่นด้วยนี่ไงเนี่ยเล่นสงกรานต์ใช้ดาบไปก่อนดาบไล่ฟันอ่ะนี่ไงโดนไปอีกทีแล้วก็กระโดดตบไม่โดนด้วย อ้าวติดมุมจมมุมงี้โอ้ย ulti ไม่โดนนี่ฝากไว้ก่อนเถอะดาบเราเอ้ยไม่ใช่มือฉีดดาบเราทำมาอย่างดีอะคมนิดหน่อยคมแบบคมนิดนึงฟันไม่เจ็บเพื่อนไม่เจ็บดิอะฉีดดาบอืมอืมอืมไอ้แล้วก็ต่อยกระทืบเลยเรียบร้อย เล่นสงกรานต์บ้านไหนวะเนี่ยวันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำนองเต็มตาลิ่งเราทั้งร้ายชายหญิงสนุกกันที่วันลอยสงกรานต์น่าจะผิดเพลงเฮ้ยตรงนั้นมันมีศูนย์ศูนย์เจ็ดอยู่นี่ดาศูนย์ศูนย์เจ็ดคุงนี่ตบทิ้งก่อนเลยจะไปไหนสนใจมาเล่นสงกรานต์เอ้ยมาเข้ามางี้เอาไม่โดนเฉยเลยโอ้เศร้าเลยไปไหนแม่หมอนี่ไงหมอครับช่วยด้วยหมอครับมีคนโดนโดนรังแกในสวนสงกรานต์ผมเองเดียเห็นไหมตัวเปียกเลยเนี่ยตัวเปียกแฉะเอ้ยหมอหมอตัวจริงอยู่นี่หมอหมอคนนี้ฮิวฮิวเพื่อนได้ต้องไล่หมอคนนี้ก่อนจะไปไหนจะไปไหนเอเลียสเอเลียสโอ้ stamina หมดแล้วอ้าวมีคนตายตายได้ไงวะได้ยังไม่ทันล่าเลยอ่ะไปไหนเอเลียสเอเลียสมาเนี่ยเอ้ยไม่ถึงสักทีค่อยๆเดินไปก็ได้ไปไหนจ้าเอเลียสเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเฮ้ยพุ่งไปนี่ไงโอ้โหโดน skill นี้ไปก่อนไม่เป็นไรติด cooldown ไปสี่ห้าวิโอ้ยโอ้ยโดนล้างสมองนี่ไงแล้วตบไปทีนึงจะไปไหนเอเลียสทำไมทำไมนะทำไมแกเป็นคนฉันจับกดน้ำใช่ไหมไอเนี่ยจับกดน้ำผมผมจำได้เอเลียสเนี่ยตัวเนี้ยตัวดีเลยจะดีไปไหนเอเลียสจะดีไปไหนโอ้ยสวนกลับไม่โดนเฮ้ยได้ใจไปก่อนอ๋อไปไหนมาดินี่ไงสิจับต่อยอืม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 นี่ไงทำร้ายเพื่อนเหรอนี่ไงทำร้ายเพื่อน Jason เหรอเอาดีอะไรอะไรมาไล่คาถาใส่เหรอจะไปไหนจ๊ะดูเซกาดคุณหมอครับคุณหมอมีคนได้รับบาดเจ็บเนี่ยคนไข้ทำร้ายหมออืมตายเลยดูเซกาดอีกคนไปไหนพ่อมดพ่อมดนายก็เป็นผู้ร่วมคิดใช่ไหมร่วมคิดจับ Jason กดน้ำใช่ไหมนี่ไงสกรีนก็เลยตัวเปียกแฉะอย่างเงี้ยเพิ่งโดนน้ำเพิ่งโดนคนสัตว์น้ำมานี่ไงอยากเล่นสงกรานต์ด้วยทำไมพี่ใครเล่นสงกรานต์ด้วยเลยเฮ้ยจับปังปังปังเรียบร้อยตายเฮ้ยฟันเตะทิ้งเลยไปไหนละที่เหลืออยู่ไหนเอ่ยขออนุญาตเช็คหน่อยโอ้โหศูนย์ศูนย์เจ็ดอยู่นู่นเหรอจ๊ะว่าไงเรากลับมาล่าได้แล้วนะเพื่อนใช่คนเก่าหรือเปล่าไม่รู้แต่ดูทรงอาจจะใช่อันนี้ตัวปลอมหรือเปล่าไม่ใช่เลื่อนรถโอเคไม่ใช่ตัวปลอมไปไหนศูนย์ศูนย์เจ็ดอ้าววิ่งด้วยเอ้ยหยุดเดินได้อย่างนี้ยังไงก็ไม่ปลอมยังไงก็ไม่ปลอมชัวร์เอออันนี้ตัวจริงตัวจริงไปไหนเฮ้ยตบเลยอุ้ยไม่ตายด้วยไม่ตายเหรอไม่ตายโอ้โหไม่โดนเฮ้ยศูนย์ศูนย์เจ็ดแก แกทำไมตอนเห็นฉันโดนจับกดน้ำทำไมไม่ช่วยไม่ช่วยอยู่นี่เยอะนี่เยอะโยนทิ้งเหยียบเลยโอ้โห เล่นสงกรานต์ทั้งที Jason ตัวเปียกแฉะเลยอ่ะแล้วที่เหลืออยู่ไหนแล้วเนี่ยโอ้อยู่นู่นเลยเออไปไหนจ้าศูนย์ศูนย์เจ็ดเรามาหาได้แล้วเพื่อนอ้าวนี่ไงตัวจริงอยู่นี่ตัวจริงอยู่นี่เอาไม่โดนเฉยเลยอ่ะอ้าวตัวจริงหายล่องหนแล้วหายล่องหนแล้วใช่ไหมหายล่องหนแล้วไปไหนจ้าศูนย์ศูนย์เจ็ดมานี่เรามาเล่นสงกรานต์ด้วยกันไหมโอ้ยฟันไม่โดน skill E วันนี้กดวืดจัดกดวืดแต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยคลิกซ้ายเราก็ตีโดนไอ้ไอ้จับบีบคอทะลุกำแพงเออตายอะไรวะเนี่ยเฮ้ยนั่นไงแทบแทบได้จะดีไปไหนวันนี้วันสงกรานต์ไม่สิมันเลยมาแล้วมันเลยสงกรานต์ไปแล้วเพื่อนอุ้ยโดนคู่เลยโอเคก็ยังดีจอหมุนไม่เป็นไรเราวิ่งตามต่อไปไหนแทบแกจะไปไหนใส่ชุดดำอย่างนั้นไม่เหมาะกับเทศกาลสงกรานต์เลยนะไม่เหมาะเล่นสงกรานต์เลยนะจะไปไหนทำไมไม่เล่นสงกรานต์ด้วยชวนไปตั้งหลายรอบไม่ไปด้วยทำไมไม่ไปด้วยอืมนี่ไงรู้ไหมคนไม่ไปต้องโดนยังไงโดนกระทืบไหมล่ะอืมจบข่าวเลย ได้เวลาเล่น Jason อีกรอบที่เท่าไหร่นะสามแล้วแหละโอเคได้เลยโอ้มีสมาชิกแค่สามคนเองเหรอแย่จังเลยอะ Jason รู้สึกเศร้าไม่มีใครมาเล่นเป็นเพื่อน Jason เลยก็แค่อยากจะเล่นสงกรานต์แล้วคนอยู่ไหนอ้อนี่ไงเชนเชน เชนไม่อะตกไปทีนึงเฮ้ยยิงเหรออ้าหลบไม่ทันช่วยด้วยโคตรเจ็บอ้าวแล้วทำไมเหลือสองคนเองวะเนี่ยเอาล่าสองคนอย่างนี้ทำไงวะเนี่ยโอเคไม่เป็นไรงั้นเชนเรามาเล่นสงกรานต์กันไหมเดี๋ยวเราจะสาดน้ำเองสาดน้ำนี่สาดน้ำด้วยมีดอะโคตรคมอะเป็นไงเราไม่อย่างดีเพื่อนนายโดยเฉพาะเลยนะเพื่อนเล่นกันไหมนี่อะนี่อะทอยเหรียญเหรอจับกดเหยียบเลยเรียบร้อยตายเหลือ last player standing แล้วอะไรวะเนี่ยสวัสดีจ้าดูเซกาจะหนีไปไหนเอ่ยดูเซกาดวิ่งไปไหนจ้าอ้อมมาแล้วแอลโลว่าไงเพื่อนโอ้ยไม่โดนรี stamina แป๊บหนึ่งไม่รีบโอเคมาแล้วดูเซกาดสวัสดีครับหมอตีไม่โดนหมอหมอโอเคตีหมอโดนแล้วหมอครับ หมอคนไข้ได้รับบาดเจ็บหมอเอาหมอไปไหนครับหมอหมอเอ้ยหมอโดนนี่ไงปองแปงปองแปงตายเรียบร้อยจีจี <laughs> จบโคตรไวเลยยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยหงุดหงิดจริงๆเลยรอบนี้ไม่มีใครยอมเล่นด้วยเลยอ่ะต้องตามหาคนเล่นด้วยสักแล้วอ่ะอยู่ไหนกันจ๊ะต้องรีบวิ่งตามหาเลยอ่ะไปไหนอู้รอบนี้มีมีเพื่อนให้หาตั้งแปดคนอ่ะเฮ้ยเพื่อนเกรซเพื่อนเกรซเพื่อนอ่ะเรียบร้อยโดนหลอกเรียบร้อยโดนไปเออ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 ไล่สงกรานต์กันเปล่าดิเตะไปทีนึงจะไปไหนเกรซเกรซนายโดนฉันหลอกแล้วล่ะอ้าวอ่ะหนีไปหนีไปเลยเพื่อนหนีไปเลยเฮ้ยนี่ไงเอาไม่โดนเฉยเลยเอาปุ๊บโอเคอันนี้โดนเรียบร้อยอือ Jason ผู้ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งโดนจับกดลงน้ำซะด้วยอ่ะขออนุญาตลงที่นายเลยละกันไปไหนจะเกรซไปไหนมาดิขอตีหน่อยทีนึงเรียบร้อยลาก่อนบ๊ายบายตีไอ้ต่อยคืบเลยเรียบร้อยต่อไปคือนายเชเลสกี้อุ้ยเอ้าหลบไม่ทันอ้าเจ็บจังเลยอ่ะเฮ้ยได้อยากเล่นด้วยใช่ไหมได้เลยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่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 อยู่ดีๆก็วิ่งตัดจอได้เอาไม่โดนเฉยนี่อันนี้โดนทัวร์อืมอืมอืมรำรำโอ้โหโอ้โหเจ็บจริงๆไปไหนจะดูบดูบมานี่ซีกินหนอกินหนอเฮ้ยโอ้โหตีไม่โดนกำนิดเดียวอุ้ยโอ้โหกับดักเต็มเลยอ่ะนูบจะไปไหนมาดิมาดิจะไปไหนวิ่งไล่จับกันเปล่าวิ่งไล่จับไปไหนโอ้โหเดินเร็วจังเลยนะนายอ่ะวิ่งเร็วจริงๆเลยค่อยๆเดินตามล่าไปละกันเรียบร้อยอืมนี่ไงจับโดนแล้วต่อยต่อยต่อยเตะเตะนี่ไง Jason เกี้ยวกาดต่อไปลายต่อไปคือแกเกรซจะหนีไปไหนอ่ะใส่ชุดสวยจังเลยอ่ะชุดดูดีดีดีขอยืมเสื้อหน่อยได้ไหมโอ้ยมีเอฟเฟกต์อ่าเรียบร้อยโดนระเบิดโอ้ยโอ้ยจอหมุนติ้วจอหมุนติ้วเกรซไปไหนจ๊ะเกรซต่อยสิเพื่อนต่อยเลยเพื่อนต่อยเลยเพื่อนไม่ต่อยหรอไม่ต่อยหรอนายมีหมัดไม่ใช่หรอนี่ไงตีเอ้าเมื่อกี้โดนหรือเปล่าไม่น่าโดนเมื่อกี้น่าจะนับว่าไม่โดนโอ้ยโอ้โหสวนกลับไม่ทันโอ้ยนิดเดียวเองไม่เป็นไรปล่อยให้เขาต่อยไปก่อนแล้วกันเฮ้ยเสียมารยาทได้เนี่ยมาต่อยกันในช่วงสงกรานต์เนี่ยฮะเสียมารยาทมากเลยนะนายนายรู้เปล่าไปไหนจ๊ะอืมจะหนีไปไหน จะหนีไปไหนนี่ไงฟันโอ้โหฟันไม่โดนด้วยล่าเกตก่อนละกันล่าเกตเขาไปก่อนดิอ่ะอ่ะเรียบร้อยบล็อกไหมไม่บล็อกซะด้วยไม่บล็อกซะด้วยอู้ไม่โดนอ่าเรียบร้อยดีอะจะช่วยเพื่อนเหรอตีขู่ไปก่อนเฮ้ยอ้าวไม่โดนอ้าวไม่โดนเอ้ยบล็อกยังไม่บล็อกด้วยไม่บล็อกเหรอถ้าไม่บล็อกงั้นก็ full combo อุ้ยยังไม่ตายเลือดเยอะจังเลยอ่ะเกเลือดเยอะจังโอ้โหเลือดเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ยังไม่ตายอีกเหรอวะดีดิเรียบร้อยติดเสาติดเสาตายตายอย่างอนาถบายเกสลาก่อนโอเคต่อไปคือแกไอเชลสกี้เชลสกี้จะไปไหนโอ้ยตีโดนแล้วตีโดนแล้วโอ้ยตีไม่โดนไหนไปไหนไม่โอ้โหไม่โดนสะบัดเมาส์จะตายแล้วเนี่ยเออเอาไงเอาไงเพื่อนเอาไงจะหนีไปไหนสรุปนายจะนี่ไหมจะเล่นด้วยเปล่านัดนัดมาหลายวันแล้วอ่ะนัดมาหลายวันก็ไม่ยอมมาเล่นด้วยสักทีอ่ะฮะเนี่ยเทศกาลมันจะหมดแล้วเนี่ยเผลอๆตอนนี้มันหมดไปแล้วบ้างเนี่ยมันหมดไปแล้วโอ้โหตีไม่โดนเลยเฮ้ยสวนกลับอ้าวไม่โดนกำเฮ้ยยาโอ้โหกับดักโดนกับดักไปก่อนแต่ไม่เป็นไรเฮ้ยตีโอ้โหตีไม่โดนเลยทำไมเกตคนนี้ไม่ใช่เกตเกตเทกี้คนนี้ผมตีเขาไม่โดนเลยอุ้ยโอ้โหเกือบโดนโอเคงั้นอันนี้ไปก่อนนี่ไงฟาดไปก่อนติดเฮลเลตไปนะเพื่อนเพื่อนนายจะหนีไปไหนนายกินไก่ไม่ได้นะโอ้โหตีไม่โดนตีไม่โดนอีกแล้วเราจะวืดอะไรนักหนาเนี่ยเฮ้ยวืดอีกแล้ววืดอีกแล้วโอเคได้แล้วได้แล้วโอ้ยไม่โดนนี่เลือดเหลือสี่เองเลือดเหลือสี่ขอหน่อยเหอะไม่โดนด้วยขอหน่อยเรียบร้อยจับได้แล้วนี่เงี้ยอืมจุกเก่งมากเหรอตุยไปเรียบร้อยบินไปนู่นเลยโอเคนอนลงไปก่อนละกันนะอีกสี่คนอยู่ไหนอะโอ้โหตานี้บอกเลยลองเทคยาวอะแม่มีแต่คนเต็มไปหมดเลยอะมีตั้งแปดคนแถมแต่ละคนเล่นกันอย่างเก่งอะอย่างนี้ต้องชวนเล่นสงกรานต์กันแล้วเอาฟันสิเพื่อนเอาไม่ฟันเหรอโอ้โหสัตว์เดาทำไมนายไม่ฟันอ่ะงั้นเราเดินไล่ก็ได้นะเราเดินไล่ก็ได้นะเราเป็นคนบ่อรีบมาแล้วมาแล้วปุ๊บฟันเอาไม่ฟันด้วยไม่ฟันเหรอไม่ฟันอย่างนี้เดี๋ยวต้องใช้ปืนฉีดน้ำยิงใส่ดิอ่ะอุ้ยฟันจนได้โอ้ยไอพวกคนใช้ของมีคมนิสัยไม่ดีใช้ดาบทำไมดาบเป็นของใช้ในการรุนแรงนะเพื่อนมันเป็นของที่มีความรุนแรงโอ้ยก็ที่กับดักหูกับดักเยอะมากกับดักเยอะมากอะไรวะเนี่ยหูกับดักเต็มเลยเอาเดินลงมาเองอย่างนี้ก็ดีดิเดินลงมาเองอย่างนี้ก็สวยสิครับไปไหนเอ่ยไปไหนเอ่ยน่าจะไม่รอดแล้วนะเฮ้ยเดียอุ้ยจับไม่โดนอ่ะจับไม่โดนค่อยๆล่าไปก่อนละกันเฮ้ยน่าจะโดนแล้วโอ้โหไม่โดน ไม่โดนไม่กินไก่โชว์เลยเหรอกินไก่โชว์เลยเหรออย่างนี้ต้องตีไปทีนึงโอเคไก่ลด cooldown แล้วจะไปไหนจ๊ะจะไปไหนเฮ้ยไม่โดนไม่โดนโดนแล้วโอเคโดนแล้วขออีกทีนึงเรียบร้อยลาก่อนครับเชฟ bye bye อืมเชฟมาเล่นสงกรานต์แต่มาเล่นผิดที่แล้วนะพี่ที่เหลือไปไหนแล้วจ๊ะเอ้ยเห็นคนอยู่ตรงนู้นศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเพื่อนเล่นสงกรานต์กรานต์เนี่ยตัวเราตัวเปียกแฉะเลยเนี่ยพร้อมเล่นสงกรานต์เต็มที่เอาไปไหนอ่ะเอาอยู่นี่เองเหรอเอาโอ้โหกด ulti ไม่โดนอ่ะวันนี้กด skill E ไม่ค่อยแม่นเลยอ่ะเอาไปไหนละเอาอยู่นี่เองสวัสดีจ้าตัวจริงสวัสดีตัวจริงด้วยนะจ้าโอเคเหลือห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วจะหนีไปไหนเอ่ยเดี๋ยวเจอพลัง Jason hitbox เออ hitbox กว้างไกลอ่ะกว้างแบบกว้างใหญ่ดีอ่ะต่อยไปอืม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 รู้เปล่า Jason hitbox กว้างที่สุดในเกมเลยเรื่องความ broken อ่ะนะเฮ้ยเหมือนมีคนอยู่ตรงนู้นอ้าวเซตกับดักอยู่เหรอแถบสวัสดีแถบครุงเรามาช่วยนายแล้วนะเพื่อน นี่ไงจะหนีไปไหนเซตกับดักสนุกมากไหมเซตกับดักสนุกมากไหมจะหนีไปไหนเอ่ยจะหนีไปไหนเอ้ยไม่โดนหูยนายก็หลบเก่งเหมือนกันนะเนี่ยนายก็หลบเก่งเหมือนกันนะเนี่ยรี stamina แป๊บหนึ่งโอเค stamina ผมไม่พอแล้ว stamina ไม่พอเอ้ยเดียแล้วเราวิ่งดักใจเอ๋นี่ไงโดนไปอีกทีโอ้ยโดนแถบโอ้ยหมุนติ้วเลยจอเราหมุนหมุนเอ้าเขาไปไหนแล้วอ๋อเขาอยู่นี่เอ้ยเขาวางกับดักใหม่ เขาวางกับดักใหม่ซะด้วยโอ้ยหมุนติ้วเลยช่วยด้วยฉันโดนรังแกแล้วเขาไปไหนแล้วเอ้าเฮ้ยเอ้าเอาอยู่นี่นี่ว่ะไปไหนไปไหนแถบแถบนายจะไปไหนโอ้ยตีไม่โดนเอ้ย โอ้ยเริ่มโมโหแล้วโมโหแล้วดิจะจับต่อยต่อยอีอีนี่แน่นี่แน่เรียบร้อยตายซะโอเคเรียบร้อยเหลือคนเดียวแล้วนูบนูบเพื่อนนายเหลือคนสุดท้ายแล้วถ้านายไม่ยอมเล่นสงกรานต์ด้วยเราจะส่งนายไปสวรรค์อีกคนนึงไปไม่ไปนูบจะไปไหนเอากินอยู่อย่างนี้อ่าเรียบร้อยกดเบอร์เกอร์หายตัวเอาไม่โดนกำกด R ทำไมนะเราโถเอ้ยพลาดเลยไม่เป็นไรพลาดไปก่อนไปไหนจะนูบนูบ I am coming for you ฉันมาแล้วนะนี่ไงตีไปก่อนทีนึงตีเป็นการทักทายโอ้โหเขาเป็นหินพอดีเขาเป็นหินพอดีค่อยๆล่า ค่อยๆล่าโอเคน่าจะได้ละเอ้ยนี่ไงตีโดนพอดีแล้วก็ตีตีอีกทีนึงตีอีกทีนึงขอหน่อยโอ้ยไม่โดนเดี๋ยวเวลาสามสิบวิสามสิบวิสุดท้ายเราจะฆ่าเขาได้หรือไม่เราจะฆ่าเขาได้หรือไม่น่าจะได้น่าจะได้น่าจะได้อุ้ยไม่โดนนิดเดียว เฮ้ย ulti นี่ไงโดนแล้วเรียบร้อยครับผม จี จี เออนี่ไงในเมื่อไม่มีใครเล่นสงกรานต์ก็ต้องไปด้วยกันให้หมด <laughs> พากลับบ้านให้หมดเลยอ่ะนอนโรง